ครับวันนี้เราก็ได้เริ่มทำการตัดท่อแล้วนะครับ ก็ ที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าระบบการดึงมันเป็นยังไงก็คือเราทำใส่ท่อ พี วี ซี แบบนี้นะครับ ก็ นี่ครับ สังเกตนะครับนี่ครับเขาจะเป็นการดึงแบบนี้นะครับ ดึงด้วยตัวถ่วงน้ำหนักจากเชือกนะครับไปนะครับ อ่าส่วนด้านด้านหัวเป็นยังไง อ่าต้องถอดดูครับเพราะว่ามันจะ มีลูกปืนครับซึ่งลูกปืนนี้คือเราต้องทำขึ้นมาเอง ครับเพื่อให้มัน เข้าไปในรูท่อได้นะครับ ครับตัวนี้ก็ จะเป็นพวกหางส่งออโต้นะครับที่เราสร้างขึ้นนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะ ตัดไปหมดก่อนนะครับเดี๋ยวจะ ให้ดู ตัวที่เราทำขึ้นมาเพื่อจะสวมไปกับท่อนะครับ ครับก็ตัวนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ว่า ใช้ดึงท่อดันท่อนะครับตัวนี้เราก็ทำเองซึ่ง จะเป็นแบบหมุนได้นะครับ นี่ครับเพื่อว่าให้เข้ารูท่อนะครับ เป็นลูกปืนจะ ทำคล้ายๆสไตล์แบบลูกปืนการุณนะครับ นี่ครับ หมุนได้ขยับได้เพื่อให้เข้าไปในปลายท่อนะครับ อ่าแล้วก็จะมีตัวดึงใส่กับเชือกนะครับ โอเคครับผมเดี๋ยวไปดู อตอนตัดเลยนะครับ นี่ครับเราก็ได้เอาใส่เข้าไปแล้วครับ อ่าก็จะ อาจจะดึงแบบนี้ครับดูนะครับ ดึงประมาณนี้นะครับ นี่ครับถ่วงน้ำหนักไป ด้านหลังเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดู การตัดนะครับ นี่แหละครับหางก็จะส่งมาเรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ สวยไหมครับ โอเคครับผม